สวัสดีครับอยู่กับช่อง Channel นะครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณยาย
ยำ
ถั่วพู
ยำถั่วพูจ้ะนี่ไง
เปิดตัวเครื่องยำ
ครับผมเอา กำมังยำ
ขั้นตอนแรกเราทำอะไรครับคุณยาย
เอา บอกก่อนมีอะไรมั่ง
อ๋อมีหมูสับใช่ไหมหมู
ครับหมูสับ
ครับ
สับมีถั่ว
ครับ
ถั่วป่นมีกุ้ง มี
หอม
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 เจียว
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 แล้วก็หอมไม่เจียว
และ หอม มีถั่วพูมี
แครอท
แครอท มีพริก
พริก มีมะพร้าวมีกะทิกล่องจ้า
มีกะทิ มีเลย
โอเค
น้ำพริกเผา ตั้งโอ
เอาตั้งโอน้ำพริกเผา
อ๋อ น้ำพริกเผาชูรส
น้ำตาล
น้ำตาลน้ำปลาแล้วก็มีไข่
น้ำปลา ครับผม
แล้วกินกับถั่วพู
อย่างแรกเราก็ต้องใส่
เอาเลยเรามาทำกันเลยนี่ไง
เราก็ต้องใส่กะทิเข้าไปก่อนนะครับ
ครับผม อืม
ไม่คิดว่ายำใส่กะทิด้วย
มาใกล้ๆไหม
แล้วก็
มาใกล้ๆคนถ่าย โอเค ได้ละ
เราต้องใช้หางช้อน หัวช้อนไม่ได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใช้ประมาณสามก้อนนะครับ
อืม อืมสองช้อนโอเค
อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย
สาม สามก้อน
โอเค
โอเค
สี่สี่ก้อนครึ่งนะคะ
เอาเลยมาเป็น
แล้วก็
เอาเขี่ยออกไอ้ในที่ช้อนนิดนึงเอาละ
แล้วเราก็คนคนคนไปเลย
เอาละ
บดนะครับ แล้วก็คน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 
คนที่ลูก อืมอืมอืม
หอมแล้วตอนนี้
อืม คนให้แหลกลูก
จิ้มให้มันแตกก่อน
อือฮึ
ได้ช่วยหน่อย
โอเค อืมยีอย่างนี้ลูกยีอย่างนี้เออเออเออ อืม
น้ำหมูไม่ต้องเอานะยาย
ครับ
ใส่น้ำก็เยอะแล้ว
โอเค
เอาละ
อือหือหอม
หมูใส่
เอาหมูสับใส่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ค่อยๆแม่เอาน้ำน้ำมันเยอะ อืมเสียดายน้ำนะเนี่ย เดี๋ยวใส่ที่หลังได้ถ้ามันน้อยอะเนาะอ้าวคนเลย อันนี้ยายก็จะ
อันนี้กินเล่นนะครับผม
ครับ ยายก็จะใส่เครื่องปรุงเลย
ทำง่ายๆมากเลยลูกแต่
ชูรส อ้าวชูรสหนึ่งช้อน
ชูรสช้อนนึงครับ
แต่เตรียมเนี่ยจ้ะอุ้ยเราลืม
อืม อะไร
เราลืมน้ำมะนาว
อื
โอเคเดี๋ยวนะครับ
ม อืมใจ
เดี๋ยวขอเอาน้ำมะนาว
แล้วก็จะใส่น้ำตาล
ช้อนครึ่งลงไปก่อน
โอเค
อันนี้มะนาวเราคั้นของเราไว้คั้นเอง
คั้นสดดิลูก
แบแบแบลูก คั้นสด
โอ้ยา
หืม
อ้าว
เยอะ
นี่เกือบ ทับ ทับพีนึง
เอาเทเลย
ที่แล้วก็ยำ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 
อืม น้ำปลา
น้ำปลา เกือบ หนึ่ง
สองเอาสองเอาเทไปก่อน
ที
เป็นน้ำปลาที่
สองช้อนครับ
เล็ก
มาลองชิม
มา
มา
อืมคนก่อนที่ลูกคนให้เข้ากันก่อน
คนให้เข้ากันก่อนสิลูก
<laughs> ใจร้อนจังเลยล่ะน้ำตาลยังไม่ละลายเลย อ้าวชิมชิมแล้วก็ใหญ่ก็จะชิมมั่ง อืม อืม
อืม
อร่อย
อืม
ต้องบอกเอ๊ดังๆที อืม เอาอร่อยแต่เอาขอน้ำตาลหน่อย
ไม่หวาน
หวานหวานหน่อยลูก
ใช่
ต้องแบบมีรส คนรัว ต่อไปลุยใส่เลย
อืม
ขอชิมอีกหน่อยเป็นไง
ว้า
อืม
ว
โอเคอร่อยหวาน
ใส่อะไรต่อครับ
ใส่ทุกอย่างเลยลูก
ใส่ทุกอย่างเอาคนเลย
ใส่อันนี้
เอาถั่วไม่หมดลูก
เดี๋ยวหนูใส่เองไง
หัวไม่หมดฮะ
อ่ะหนูคนหนูคนไหม
อ่ะอ่ะจะใส่ก็ใส่ยายๆจะได้คน
โอเคหนูอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
<laughs> เอา
หนูเอาไม่เอานะตักถั่วไปลูก
เอาสิเอาคุยเลยเลยลูกคุยคุยเลยไอ้คนเลยลูกคน
เอาไม่เป็นไรกูไอ้คนเลย คนเลย
หนูยังไม่ได้โดน
<laughs> คนดิเอ๊
อืม
งงเลยลูก
เอาเลยคนเอาใส่ทุกอย่างเลย้
อู ย
อันนี้ใส่ไหม
พริกก็อย่าเพิ่งอันนั้นไม่เอาไม่เอา
ยังยังยังไม่ยังอันนั้นยัง เอาคนเลยลูกคนคนคน อู้ยโอ้โห
อืม
งานนี้อร่อยมาก
ใส่หอม
แม่ว่า
อืม
เครื่องมันเยอะเกินไปว่ะ
เหนือ
แครอท
เอออ่ะใส่เลยใส่เลย
ปึ๊บ
แครอทกับ
อืมอืม
จุ้งจุ้ง
เป็นยำที่แบบ
ยำที่อร่อยมากเลยแหละแม่ชอบกิน โอเค
ตักให้ทุกชุมชนนะ
อ้าว เอากุ้งใส่
จับยายจับ
โอ้
นี่อย่าชู
น่ากินมากเลย
แล้วก็
มันหวานเค็มเค็ม ถั่วลิสง อร่อยมาก
อ่ะพระเอกใส่ได้แล้ว
อื ม
พระเอกนั่นก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายนั่นเองลูก เดี๋ยวมันจะมันจะนั่นจะมีน้ำลูก
มันมีน้ำ
อนุคนเลย
ถั่ว
ครับผม โอเคเลย
โอ้โห ถั่วพูเราไม่ใหญ่มากนะ
อืม
ถั่วพูเราต้องไปลวก เอาถั่วพูไปลวกก่อนนะลูกนะ โอเคไหม
เฮ้ยเขี่ยคนให้ดีลูกเออ
เอาถั่วพูไปลวกนะยาย
คนให้ดีมา ครับ โอ้โห โอ้โห
เอาถั่วพูไปลวกแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นไว้
โอ้โหน่ากินมาก
อื้อหื
มันจะได้ไม่ดำ
อ อื้อหือ อื้อหือ น่ากินมากเลย
อือหือ เอาหอมเจียวโรยนิดหน่อย
เอาละ เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
หน่อยเดียวลูก
เนี่ย
เพราะมันรู้สึกว่า
ครับผม
แม่จะคั่วมาดำไปนิด <laughs> โอเคเอาละไม่ต้องใส่ก็ได้โอเค
อืมเอาละเอาละ
แต่หนูกินนะ
เอาละ
หนูกินนะ
เอาเลยเอาเลยค่ะ
โอเคแล้วใช่ไหม
โอเคลูก
จะไปชิมอีกไหม
ใกล้ๆจะชิมอีกไหมลูก
ชิมอีกไหมลูก ชิมปะ
อ้าวนี่ช้อนนี่ไง
จะให้หนูเอานี้ชิมนะ
นี่นี่นี่
<laughs> ลองชิมถั่วพูสิลูก เข้ากันไหม กรอบมาก
อืม
โอเคเรามาลอกกินกันเลย
โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำอาหาร เสร็จแล้วเนี่ยครับเราจะมากินกันเลย
อะไรนะลูก
ทำของอร่อย
ทำของอร่อยกิน
ยำถั่วพู
มาเอาเลยหนูขอตักเลย
กินเล่น
เอาถั่วพูมา
อืม
ถ้าในร้านอาหารนี่น่าจะ
ขอ กุ้งด้วย
จะละสองร้อยใช่ไหม
อืม
<laughs> น้องต้องเอาน้ำน้ำด้วยลูก
ยายเอาตักให้ยายตักให
น้ำน้ำน้ำยาย้น้ำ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 
อืมนี่ไง อื้อหือ
อืม
ไง
อร่อยหวานหวานมันมัน
อืม
กินเล่นเนาะ ไว้เก็บกินอะไรเขาเรียกว่าอะไร
อื้อหือ
อาหารกินเล่นนะลูก
ปรุงรสชาติได้ถูกใจมากเลย
อืม
อืม
อร่อยจริง
กุ้งมีเด้งๆเลย
อืม
อยากได้แบบถั่วพูกรอบ
อืมถั่วพูกรอบๆเนาะ
ระวังไปเจอลูกโดดนะ
เจอแน่เนี่ยเจอหลายลูก
ถั่วพู แล้วบอกสิเรามาถั่วพูมาจากไหนลูก
เราปลูกเอง เอาน้ำราดด้วย เติมพลังแล้วค่อยไปต่อเลยโค
อืม นี่คือกำลังต่อเลโก้อยู่ใช่ไหมครับ
นะ
อื้อหือ
มันอาจจะเตรียมเครื่องเยอะไปนิดนึง แต่ก็ทำง่ายเนาะยายเนาะ
ใช่
แต่เครื่องมันอาจจะ แจกจ่ายได้เลย ถ้าทำน้อยๆมันเหนื่อยในการเตรียม ถั่วพูมันก็จะกรอบๆเด้งๆเนาะ วันนี้เราวันนี้เราไม่มีไข่ ไข่เป็ดเราก็เลยใช้ไข่ไก่แทน ไข่ไก่ก็อร่อยเหมือนกันนะ
อร่อยเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าเวลาปอกมันปอก
สีสันไม่เหมือนกันเนาะ
ไข่อืม ไข่ไก่มันจะสีแดงกว่านี้
อยากได้ถั่วพูได้แต่ตอนนี้มีแต่ลูกโดด
อื้อหือดูพริกด้วย
มีมีแต่มันเป็นพริกอันนั้น
อืม อร่อยจริง
เหมือนยำขนมจีนนะเนาะก็ให้กินเล่นแบบชิวๆ
อยากกินอย่างอยากกินอย่างเดียวเลยเหรอ
ลูกโดดเต็มยาจานยายเลย
ไม่ได้ทำเพื่อแกล้งใครนะ
แกงคนกิน
ไม่ได้แกล้ง อือหือ อืม มาเปิดเอากล้องไปโชว์สิ ไปดูซิวันนี้เราไปซื้ออะไรมา
วันนี้เราไปซื้อ มีเราไปซื้อออกซิเจนกับ ไปซื้อน้องปลามาห้าตัวนะครับ
ครับยาย
อร่อย
ยายไข่สองใบแล้ว
แต่ยายท้องมันอืด
อ๋ออยากกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวยายท้องอืด
ใช่
<laughs> อ่ะเรามาปิดคลิปกันเลยไหม
ได้เลย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากไปสำหรับเมนู ยำถั่วพู มีไข่ด้วย
อร่อยที่สุด อร่อยจริงๆ
อร่อยมากครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Channel นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อิ่มแล้ว
<laughs> เอาไว้ให้คนอื่นเขากินมั่ง